นี่คือหนึ่งในตอนที่หลอนที่สุดของการ์ตูนในวัยเด็กอย่าง Courage the Cowardly Dog การ์ตูนน้องหมาสุดกล้าหาญที่มักพาพวกเราไปเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติสุดประหลาดในแต่ละตอน โดยตอนนี้มีชื่อว่า King Ramses Curse เนื้อเรื่องเริ่มต้นจากโจรสองคนที่พยายามขโมยหินโบราณเพื่อที่จะนำไปขาย แต่ระหว่างทางที่หนีตำรวจ พวกเขาตัดสินใจฝังมันไว้ที่ปั๊มหน้าบ้านของเคอร์เรตแต่ยังไม่ทันจะหนีไป พวกเขาก็กลับเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เมื่อวิญญาณของฟาโรห์แรมซี่ปรากฏตัวขึ้น และพวกเขาก็หายตัวไปตลอดกาล เคอร์เรตที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่า จนเช้าวันต่อมามันกลับไปดูอีกครั้ง และพบว่าแผ่นศิลาต้องคำสาปอยู่ตรงนั้นจริงๆ เมื่ออุสทิสเจอเข้า เขาที่ไม่เชื่อเรื่องคำสาปกลับเก็บมันไว้ เพราะคิดว่ามันจะขายได้ราคาดี และนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นของคำสาปทั้ง 3 จากแรมซี่ โดยมันก็เริ่มมาจากการเตือนดีๆของฟาโรห์แต่อุสทิสก็ไม่สนจนกว่าจะมีเงินมาแลก หลังจากนั้นก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นภายในบ้าน ทั้งน้ำท่วม มลพิษทางเสียง และฝูงแมลงเพชฌฆาต เคอร์เรตที่ทนไม่ไหวจึงไปแย่งแผ่นหินมาจากอุสทิส และโยนมันคืนให้กับฟาโรห์คำสาปก็เลยหายไป แต่อุสทิสยังไม่ยอมวิ่งไปเก็บมันมาอีกครั้งทำให้อุสทิสได้เจอเข้ากับฝันร้าย ที่ทำให้เขาต้องจดจำมันไปตลอดกาล ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ เพราะยังมีอีกหลายตอน